เพราะด้วยความโกรธไงอันนี้เราต้องเข้าใจนะเราเห็นว่ามันมีความโกรธเนาะท่านมีความอาฆาตแค้นโกรธพยาบาทในสมาธิครูกายแก้วเนี่ยหรือรูปปั้นที่ลักษณะเหมือนครูกายแก้วเนี่ยมันมีสืบต่อมาตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนนะคะจริงๆแล้วโบราณเนี่ยเขาปั้นรูปปั้นแบบนี้เอาไว้เพื่อเป็นคติดูนะคนที่ได้สมาธิลึกขนาดนี้แต่ตราบใดที่ไม่เจริญปัญญาคุณยังมีความพยาบาทมีความโกรธอยู่แม้จะคุณจะได้ฌานสมาบัติมีฤทธิ์ได้ไปเกิดเป็นพรหมนะแต่สุดท้ายวัฏฏะสงสารนี้ยังน่าสยดสยองและน่ากลัวอยู่
มีความเชื่อเรื่องรูปปั้นครูกายแก้วสำหรับเรามีมุมมองตรงนี้ยังไงบ้างครับสำหรับคน
ค่ะ อันนี้เป็นมุมมองที่ได้มาจากการจัดคลับเฮาส์ธรรมะกับพระอาจารย์สมภพปนธรรมโมนะคะก็คือพระอาจารย์บอกว่าในจดหมายเหตุของพระถังซัมจั๋งเราก็จะรู้จักนะพระถังซัมจั๋งนะท่านเป็นพระภิกษุชาวจีนที่เดินทางไปศึกษาพระไตรปิฎกที่ประเทศอินเดียที่มหาวิทยาลัยนาลันทาแล้วท่านก็เป็นคนที่แตกฉานในพระไตรปิฎกมากท่านได้ทำบันทึกเอาไว้อันนี้ต้องบอกว่าเป็นจดหมายเหตุนะคะบันทึกจากจดหมายเหตุของพระถังซัมจั๋งคือท่านบอกว่าอันนี้ในจดหมายเหตุเนี่ยระบุเอาไว้ว่าลักษณะของครูกายแก้วเนี่ยค่ะมีอยู่เป็นท่านอุทกดาบสรามบุตร ท่านอุทกดาบสรามบุตรเนี่ยเราเคยได้ยินใช่ไหมว่าอาลาลดาบสกับอุทกดาบสที่เคยเป็นครูของเจ้าชายสิทธัตถะในสมัยที่ท่านยังไม่ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแต่เมื่อท่านมาแล้วท่านเห็นว่าหนทางนี้คือการเข้าฌานสมาบัติเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำให้บรรลุถึงซึ่งปัญญาในความพ้นทุกข์ได้ท่านก็เลยได้ลาครูหรือเพื่อนที่สอนอย่างเงี้ยแล้วก็เดินทางไปปฏิบัติเองเป็น2 ปีใช่ไหมคะจนกระทั่งบรรลุเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอุทกดาบสเนี่ยก็คือว่าลักษณะของท่านเนี่ยเนื่องจากว่าในสมัยนั้นเนี่ยท่านเข้าฌานได้เข้าถึงได้ฌาน8เลยนะแล้วก็มีฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศได้แต่ทีนี้เนี่ยมีอยู่วันหนึ่งคือท่านน่ะจะปกติจะเหาะเข้ามาเพื่อรับอาหารจากพระราชา
ครับ
ที่แคว้นมคธทีนี้บังเอิญว่าวันนั้นเนี่ยท่านพระราชาไม่ว่างท่านจะต้องไปเสด็จประพาสต้นก็เลยให้พระธิดาช่วยดูแลอาหารให้กับดาบสทีนี้พอท่านมาปุ๊บเนี่ยพอ ลูกของพระราชาท่านจับตัว ราคะมันเกิด
อืม
พอราคะเกิดเนี่ยก็ทำให้ฌานเสื่อมไงปกติท่านจะเหาะมาเนี่ยนะคะเหาะมาจากธรรมวนาเพื่อที่จะมารับอาหารทุกวันทุกวันพอราคะมันเกิดขึ้นปกติเหมือนบางทีเราปฏิบัติแต่สมถะไม่ได้เจริญปัญญาเนี่ยฌานมันเสื่อมพอฌานเสื่อมปุ๊บเนี่ยเหาะกลับไม่ได้
อืม
พอเหาะกลับไม่ได้ท่านก็จะทำยังไงก็ต้องวางแผนก็เลยวางแผนว่าเดี๋ยวจะขอเดินกลับแล้วกันเพื่อจะได้ไปโปรดญาติโยมในเมืองจากที่เหาะมาใช้เวลาไม่นานแต่เวลาเดินกลับนะใช้เวลาเป็นเดือน
ครับ
แล้วพอเข้าไปถึงที่ธรรมวนาท่านจะไปนั่งเข้าสมาบัติฌานสมาบัติเข้าไม่ได้เพราะตัวราคะพอมันกำเริบอันนี้เป็นธรรมชาติของการปฏิบัติสมถะกรรมฐานอย่างเดียวนะคะพอมันกำเริบปุ๊บทำยังไงล่ะท่านก็โกรธพยายามจะนั่งเข้านั่งเข้า
อืม
เสียงสัตว์มานกมาร้องชิบชิบชิบรำคาญโกรธเกลียดในสมาธินะคะหรือว่ากำลังจะพยายามเข้าฌานปุ๊บเข้าไม่ได้ได้ยินเสียงสัตว์ในน้ำมันปลามันกินอันนู่นนี่นั่นปลามันกระโดดไปกระโดดมาหงุดหงิดรำคาญใจท่านก็เลยรู้สึกว่าท่านมีความอาฆาตแค้นโกรธพยาบาทในสมาธิก็เลยตั้งจิตว่า ท่านรำคาญสิ่งเหล่านี้ขอให้ท่านมีโอกาสได้เกิด เป็น บุคคลหรือสัตว์ที่มีหน้าตาเหมือนหมาจิ้งจอกนะแล้วก็สามารถที่จะแบบบินได้
เออ เออ
กินสัตว์ได้ทั้งในอากาศแล้วก็ในน้ำบนดิน
อืม
เพราะด้วยความโกรธไงอันนี้เราต้องเข้าใจนะเราเห็นว่ามันมีความโกรธเนาะแล้วท่านก็เลยตั้งจิตแบบนี้ค่ะซึ่งในต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าในนั้นเนี่ยได้ในจดหมายเหตุเนี่ยระบุเอาไว้แบบนี้ว่า
อืม
คืออุทกดาบสรามบุตรเนี่ยตอนนี้ท่านอยู่ไหนต้องถามว่าท่านอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้ท่านอยู่ที่เป็นอยู่ในพรหมโลกนะคะอยู่ในพรหมโลกเนวสัญญาสัญญาตนภูมิแต่หลังจากหมด การเป็นพรหมข้างบนแล้ว ชาติต่อไปแต่อีกนานมากนะอีกนานมากท่านจะมาเกิดเป็นบุคคลที่มีรูปร่างเหมือนกับครูกายแก้ว
อืมอันนี้คือจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นทีนี้เนี่ยในโบราณถ้าเราได้เห็นว่าครูกายแก้วเนี่ยหรือ
ที่เรา อืม
รูปปั้นที่ลักษณะเหมือนครูกายแก้วเนี่ยมันมีสืบต่อมาตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนนะคะจริงๆแล้วโบราณเนี่ยเขาปั้นรูปปั้นแบบนี้เอาไว้เพื่อเป็นค
อืม
ติว่าดูนะคนที่ได้สมาธิลึกขนาดนี้แต่ตราบใดที่ไม่เจริญปัญญา คุณยังมีความพยาบาทมีความโกรธอยู่ แม้จะคุณจะได้ฌานสมาบัติมีฤทธิ์ได้ไปเกิดเป็นพรหมนะแต่สุดท้ายวัฏฏะสงสารนี้ยังน่าสยดสยองและน่ากลัวอยู่สุดท้ายเมื่อเขาไม่หมดกิเลสชาติต่อไปด้วยความที่เขาโกรธในสมาธิอะลูกหนูเข้าใจไหมคือปกติอะเรามีความอาฆาตแค้นธรรมดาที่ไม่เป็นสมาธิอะมันก็โกรธมากอยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้าเวลาไปโกรธเกลียดในสมาธิพลังอะ จิตที่มันอธิษฐานไว้มันสาหัสมากเพราะว่าในจดหมายเหตุก็อธิบายไว้แล้วว่าท่านอธิษฐานจิตด้วยความพยาบาทว่าท่านขอเกิดเป็นผู้ที่มีกายใหญ่ 3,000 ลี้
อืม
มีปีก
อืม
ข้างละ500 ลี้อย่างเงี้ย
อืม
คือในนั้นจะมีระบุไว้หมดเพราะฉะนั้นที่อยากจะบอกว่าสิ่งต่างๆที่เราได้ยินได้ฟังสืบๆกันมาถ้าอันนี้พูดตามจดหมายเหตุพระถังซัมจั๋งมันจะประมาณนี้ค่ะ
อืม
คือรูปปั้นนี้คือคติให้ได้เห็นว่าตราบใดก็ตามที่เรายังมีความโกรธความอาฆาตแค้นพยาบาทไม่ว่าเราจะพยาบาทกับมนุษย์หรือสัตว์ก็ตามเนี่ยว่าเราตั้งจิตว่าเราอยากจะเป็นอะไรเรามีโอกาสไปในที่ชอบที่ชอบได้และสมถกรรมฐานอย่างเดียวไม่สามารถทำให้พ้นทุกข์ได้ต้องเจริญปัญญาต้องทำทั้งสมถะวิปัสสนาสมถะและวิปัสสนากรรมฐานควบคู่กันเราจึงจะพ้นทุกข์ได้แบบคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืมแล้วสำหรับบางคนที่เขามองว่าเหมือนไปไหว้ผีปีศาจอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แบบแบ่งเป็น
ก็
มัน
อสูรกายอะไรอย่างเงี้ย
เอาเป็นอสูรกาย
คือด้วยรูปร่างที่ท่านอธิษฐานจิตไว้เป็นแบบนั้นเราก็สามารถที่จะมองแบบนั้นได้อะค่ะ
อืม แต่ถ้าคือต้นกำเนิดแล้วจริงๆคือท่านไม่ใช่แบบที่ควรคิด
ท่านก็อาจจะอันนี้ตอนนี้ต้องพูดว่าพี่กิ๊กยังไม่สามารถที่จะแบบสรุปได้นะแต่จากข้อมูลที่พี่กิ๊กได้ฟังจากครูบาอาจารย์มา
อ่า ค่ะ เออจากจุดเริ่มต้น
ในจดหมายเหตุของพระถังซัมจั๋งได้ระบุรูปร่างหน้าตาของท่านเอาไว้แบบรูปปั้นที่เขาปั้นกันอยู่ตอนนี้เลย
อืม อืม
นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อมูลที่อยากให้เพิ่มเติมว่าเราชาวพุทธเนี่ยเราต้องเป็นผู้ที่อย่าเชื่อได้ยินได้ฟังใครแบบ ดีดีอะไรเราก็เฮไปหมดแต่เราต้องดูด้วยหลักฐานความเป็นมาเป็นยังไงต้องมีฐานข้อมูลที่ดีอย่างวันนี้พี่ขออนุญาตเอาฐานข้อมูลมาบอกแต่บางคนจะถูกใจไม่ถูกใจไม่เป็นไรนะแต่พี่กิ๊กก็เอาข้อมูลมาเพิ่มเติมเสนอให้ฟังแล้วกันว่าในมุมหนึ่งของทางพระพุทธศาสนาที่มีบันทึกเอาไว้ในจดหมายเหตุของพระถังซัมจั๋งเป็นเช่นนี้นะคะเพราะฉะนั้นถามว่าเราจะไปไหว้บุคคลที่อยู่บนเนวสัญญาสัญญาตนภูมิท่านอยู่ไกลมากค่ะและตอนนี้คือท่านไม่สามารถที่จะมีเขาเรียกว่าอายตนะที่จะรับรู้อะไรได้
อืม
อันนี้หมายถึงว่า ในพรหมชั้นนั้นๆน่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ถ้าในทางพุทธ หลักฐานที่มียืนยันก็คือว่าเป็นคติเตือนใจว่าเราอย่ามีความโลภความโกรธความหลงในจิตใจเลยไม่ดีค่ะมันคือความน่าสยดสยองของวัฏฏะสงสารหรือการเวียนว่ายตายเกิดนี้ค่ะ
และอีกมุมหนึ่งคนก็บอกว่าจริงๆแล้วการที่จะต้องนำไปถวายเขาก็คือเหมือนต้องเอาชีวิตสัตว์
เหมือนต้องแลกอะไรเงี้ยถ้าขอพรแล้วสำเร็จ
เออต้องแลก
อันนี้พี่โยงเฉยๆนะหนูลองดูว่ามันมีความเชื่อมโยงไหมเห็นไหมคติ
อะไรเงี้ย
ที่พี่พูดเมื่อสักครู่เห็นไหมท่านอธิษฐานว่าถ้าท่านเกิดใหม่ท่านจะเป็นบุคคลที่สามารถจะกินสัตว์
อ
อืม
ื ม
เห็นไหม
อ่า
ทั้งบนในน้ำบนบกในอากาศเพราะท่านจะมีปีกคือท่านแล้วท่านโกรธท่านจะจิกกัดเห็นไหมเล็บท่านยาวเห็นไหมเพราะฉะนั้นถามว่าท่านถ้าเราจะเห็นจากข้อมูลที่วันนี้มีคนเขาบอกว่าต้องมีการบูชายัญเพื่อนู่นมันก็อาจจะเป็นคติที่เขาได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่ในอดีตแล้วมันก็อาจจะเพี้ยนมาก็ได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นพี่บอกเลยว่าอย่างที่เวลาที่พี่สอนธรรมะเนี่ยแค่ให้เราเอาเด็กมา10คน
อืม เออ อ่า อืม
พูด1ประโยคตั้งแต่คนแรกจนถึงคนที่10ระยะเวลาไม่เกิน10นาทียังเพี้ยนเลยค่ะ
อืมอืม
ตอนนี้มันตั้งกี่ยุคกี่สมัยผ่านมาแล้วดังนั้นเนี่ยเราต้องดูของบางอย่างประวัติศาสตร์หรือรายละเอียดที่บันทึกเอาไว้น่าจะเป็นสิ่งอ้างอิงที่พอน่าจะเชื่อถือได้มากกว่าการฟังแค่ลมปากแล้วพูดสืบๆกันมาแล้วเพี้ยน
อืม แล้วสำหรับพี่กิ๊กคิดยังไงที่แบบดาราหรือผู้มีชื่อเสียงในวงการบางคนที่ไปกราบไหว้ก็กลายเป็นว่าโดนทัวร์ลง
พี่คิดว่าจริงๆเราต้องให้เกียรติแต่ละบุคคลนะคะความเชื่อความศรัทธาเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลเนาะแต่พี่กิ๊กอยากจะบอกว่าเรามีหน้าที่อะไรอย่างพี่กิ๊กได้ทำธรรมะคลับเฮาส์กับพระอาจารย์ทุกวันเสาร์หน้าที่ของพี่กิ๊กก็คือว่าเมื่อพี่กิ๊กมีข้อมูลมากขึ้น
อืม
ก็ต้องนำข้อมูลนี้ไปส่งต่อไปบอกต่อ
อืม
เมื่อเขารับข้อมูลแล้วเขายังจะเชื่อหรือไม่และจะประพฤติปฏิบัติตัวต่อไปเป็นสิ่งที่เราบังคับบัญชาไม่ได้แต่เรามีหน้าที่ให้
อืม
มีหน้าที่บอกก็อันนี้พี่คิดว่านานาจิตตังพี่กิ๊กไม่อยากให้มีการทัวร์ลงหรือว่าถล่มกันค่ะเพราะว่าเราต้องให้เกียรติความคิดซึ่งกันและกันและถ้าใครเขาเห็นผิดเราก็มีหน้าที่ต้องบอกต้องเตือนเขามันไม่ใช่ไปถล่มอ่ะพี่กิ๊กว่าความรักความสมัครสามัคคีมันเป็นเรื่องสำคัญพี่กิ๊กอยากให้เราใช้คำพูดดีๆกันอยู่ในโซเชียลนะคะเพราะสิ่งที่เราทำมันมีผลกระทบนะเราไปบูลลี่คนอื่นพูดจาไม่ดีอ่ะเราบาปด้วยนะกิ๊กบอกเลยอย่างเราลงเรื่องไม่ดีใช่ไหมแล้วมีคนหรือเรื่องที่ไม่จริงแล้วมีคนแชร์ไอ้เรื่องนี้ของเราออกไปมันก็บาปต่อไปเราเนี่ยต้นเหตุของคนทำบาปเราได้บาปเยอะสุดนะเจตนาเป็นเครื่องชี้กรรมที่ก็อยากจะบอกว่ายังไงก็มีอะไรก็รักเมตตา
อืม อืม อืม
ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ไม่อยากให้ทัวร์ลงกันเลย เราก็มาเล่าให้เขาฟังก็ได้ ข้อมูลที่ได้ยินได้ฟังมาเป็นอย่างนี้นะ อย่างนักข่าวน้องๆพี่ๆก็ได้บอกต่อไป แต่ใครจะฟังแล้วเชื่อไม่เชื่อก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลเนาะพี่กิ๊กว่าเราก็มีหน้าที่เป็นผู้ให้อะค่ะ